เกาเหลาลูกชิ้นเนื้อนายดำนะครับ ชุมพรครับ หน้าสถานีรถไฟชุมพรนะฮะ ผมมาชุมพรทีไรผมก็ จะต้องมาทานทุกครั้งไปนะครับที่นี่ฮะ ผมชอบในรสชาติของ เกาเหลาเนื้อเปื่อยนะฮะนี่ครับ ลูกชิ้นเนื้อแท้ๆนะฮะ โอ้น่าทานมากครับ ชิมน้ำก่อนนะครับ อืม ก็น้ำกลมกล่อมดีครับ เดี๋ยวเราเติม เติมอะไรดีเช้าๆไม่กินเผ็ด เติมน้ำส้มแล้วกันครับ น้ำตาลนิดนึง น่าจะได้แล้วครับ เขาจะมีผักให้นะครับแบบนี้นะครับ ตามสูตรของร้าน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ จะมี ถั่วงอกแล้วก็ ใบโหระพานะฮะ